ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับป้านิดหวยฮานอยนะคะ แต่วันนี้ป้านิดได้นำหวยลาวมาฝากนะคะ เป็นลาวพัฒนาวันที่ สิบสาม เดือน สิบสอง นะคะ วันนี้เรามาพบกันแบบเดี่ยวๆสำหรับลาวพัฒนากันเลยเนาะ สำหรับลาวพัฒนางวดที่แล้ว เราเพิ่งจะหลุดไปงวดแรกนะคะ ฉะนั้นก็ให้โอกาสป้าอีกสักงวดนะคะว่ายังเข้าอยู่ไหม ถ้ายังไม่เข้าอีกงวดอีกสองงวด ป้าจะเอาสูตรไปคิดสูตรใหม่ดูนะคะว่าทำไมมันถึงไม่เข้านะคะ แต่วันนี้เรามาลุ้นกันต่อก่อนเนาะ ค่ะวันนี้ลาวพัฒนาป้าก็จะมีตัวเด่นให้นะคะ หกเจ็ดค่ะ จับสองตัวนะ เจ็ดเก้า สองหก แล้วก็หกศูนย์นะคะ ส่วนสามตัวเด่นของป้าเลยนี่ เก้าสองสอง หกสี่สอง สองห้าแปดนะคะ นี่ป้าก็เขียนไว้กันลืมนะคะ ครั้งที่แล้วออกหกหนึ่งกับหนึ่งเก้าแปด หลุดครั้งแรกนะคะ ถ้าสูตรป้าหลุด สองถึงสาม งวดติด ทางป้าจะไปปรับปรุงสูตร เพื่อนำสูตรใหม่ดีๆ มาให้กับสมาชิกทุกท่านนะคะ ยังไงก็ฝากสูตรลาวพัฒนาสูตรนี้ของป้าด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับป้าได้นะคะ ถ้าถามเอาแบบเน้นๆเนาะว่าสำหรับลาวพัฒนางวดนี้ ขอนอกเรื่องนิดนึง ป้าชอบตัวไหน นี่เลย นี่เลยนะคะ สองสอง ชอบตัวนี้ค่ะ วงให้เลย สองสอง เอาปัจจัยให้สองสี่นิดนึงเนาะ เนี่ยค่ะ เอารุ่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ